สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LC Landing Zone ครับ พบกับผมเช่นเคยครับแคม Landing Zone วันนี้นะครับเราจะไม่ได้มารีวิวเนาะอันนี้จะเป็นคลิปตามสัญญานะครับที่ผมได้สัญญาไว้กับท่านผู้ชมว่า เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนวิธีการแกะเจ้าตัว SCAR L MK2 จาก Guns Modify ตัวนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย จะแกะค่อนข้างแตกต่างจาก M4 นะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้จะไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับท่านใดอยากดูรีวิวก็ให้ย้อนไปดูคลิปเก่าได้เลยนะครับผม ก็เข้าเรื่องกันต่อนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทาง Guns Modify เขาอะได้ออกคู่มือมาเป็น PDF ให้ที่ให้รายละเอียดวิธีการแกะวิธีการประกอบค่อนข้างละเอียดนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะดูเป็นคลิปวิดีโอก็เดี๋ยวผมทำมาเป็นคลิปนี้ให้นะครับ ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็ต้องพูดตรงๆว่าคลิปนี้จะเอาพื้นฐานจากหลักสูตร MWS 101 มาเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ดู MWS 101 ผมขอรบกวนขอความกรุณาไปดู MWS 101 ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วยวิธีการถอดประกอบตัวนี้เนี่ยมันจะมีหลาย ๆ part ที่จะใช้วิธีเดียวกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ได้สอน แบบละเอียดเหมือน MWS 101 นั่นเองครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็จะเหมือนกับหลักสูตร MWS 101 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดยังไม่ได้ดูรีบไปดูได้เลยครับ ส่วนท่านใดดูแล้ว แล้วอยากจะแกะแล้วอยากจะใส่ End Part แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะ SCAR กันต่อนะครับ เพราะว่าเนื่องด้วย SCAR เนี่ยเขาระบบค่อนข้างเหมือน MWS ดังนั้นบางวิธีการประกอบวิธีการถอดประกอบก็สามารถดู MWS ได้เป็นหลักเลยนะครับ แต่ผมแค่จะมาเสริมเพิ่มเติมที่มันเป็นส่วนเฉพาะสำหรับ SCAR นะครับ เช่นเดี๋ยวเราต้องทำการถอด pin หน้านะครับ SCAR จะมีแค่ pin หน้า pin เดียวนะครับ ไม่มี pin หลังนะครับ ก็ทำการตอกออกจากฝั่งซ้ายมือนะครับไปขวามือ เมื่อตอกออกได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะดัน lower มาข้างหน้าและงัดออกมาอย่างนี้ได้นะครับ ก็มาที่ lower กันต่อนะครับ ตัวนี้ปลดแม็กก็จะต้องเหมือน MWS นะครับ ต้องถอดปลดแม็กก่อนก็ตัวนี้สามารถที่จะเป็นหัวแบนนะครับ เป็นปลดแม็กหัวแบนสามารถที่จะขันออกมาจากร่องได้เลยนะครับ ก็ง่ายเลยสำหรับปลดแม็กตัวนี้เช่นเดียวกับปรับโหมดนะครับ ปรับโหมดเขาก็จะมี 2 ด้านอย่างนี้นะครับ ให้ถอดฝั่งขวานะครับ มีเป็นหัวแบนเหมือนกัน ก็ปรับโหมดมาที่ safe นะครับ เพื่อที่จะให้ตัวหัวแบนมันหันขึ้นอย่างนี้ เราจะได้ไขออกได้ พอไขออกมาได้นั้นเนี่ย ก็ทำการถอดปรับโหมดออกมาฝั่งหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดตัวปรับโหมดได้แล้วนะครับ เหมือนกับ MWS M4 ทั่วไปเลย แล้วก็ pin กลางนะครับ pin กลางของ SCAR เขาจะมีแค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะถอดจากขวาไปซ้ายเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาทำปีกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย ตัวนี้ก็สามารถใช้มือกดหรือว่าใช้ pin ดันอย่างนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ค้อนตอกก็ได้นะครับผม นี่เขาจะมีปีกอย่างนี้ทำให้ไม่สามารถใส่สลับด้านได้นะครับ และแน่นอนครับก็เหมือน M4 นะครับเขาจะมีน็อตยึด กล่องไกอยู่ข้างหลังนี้ 1 ตัวเป็น M3 นะครับ ก็สามารถใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 2มิลลิเมตรขันออกแล้วก็สามารถที่จะยกกล่องไกออกมาได้เลยนะครับ ในส่วนของกล่องไกนะครับก็จะค่อนข้างเหมือน M4 นะครับสามารถที่จะดู วิธีการถอดประกอบของ M4 ได้เลยนะครับแต่หลักๆก็ที่ต่างกันก็จะมีเจ้าตัวแผ่น reset ไกนะครับแล้วก็ปลดโบนะครับซึ่งปลดโบเนี่ยในคู่มือเขาบอกว่าถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องแกะนะครับเพราะว่า1มันเป็นเหล็กอยู่แล้วการแตกอะไรก็การแตกการหักก็น่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องยุ่งกับตัวปลดโบก็ได้ครับสำหรับกล่องไกกันโม่นะครับเนื่องด้วยว่าในคู่มือเขาเนี่ยเขาจะบอกเลยนะครับว่าไม่ให้ถอดเจ้าตัวปลดโบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราถอดกล่องไกอ่ะมันจะยากกว่านิดนึงนะครับโดยวิธีนะครับก็คือเราต้องทำการ ยกกล่องไกนะครับค่อยๆยกฝาฝั่งนี้ออกนะแล้วก็ขยับตัวปรับโบแบบกดตัวปลดโบขึ้นนะครับขยับนี้ ถ้าเราก็สามารถยกเจ้าตัวแผ่น กล่องไกออกได้แล้วนะครับเวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับผมแนะนำให้ใส่กับพินนี้ก่อนเนาะ ใส่เข้าไปยังไม่ต้องสุดนะครับวางไปก่อนแล้วก็ค่อยๆสไลด์เข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับวิธีการใส่กล่องไกของเจ้าตัว SCAR ครับแล้วก็เวลาที่เราจะใส่กล่องไกลงไปใน lower เนี่ยครับ ให้ดูตัว ที่จะ reset ไกไว้ให้ดีนะครับว่าเราเนี่ย เวลาตัวแผ่นนี้จะอยู่ข้างซ้ายนะครับจะตรงข้ามกับ Z plate Z plate จะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้ reset ไกนะครับเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายเพราะฉะนั้นเราวางให้ตรงรูนี้แล้วทีเนี้ยตัวเนี้ยมันจะต้องเกี่ยวอยู่ด้านหลังนะครับเราต้องยกขึ้นมาก่อนให้มันอยู่งี้ให้ทำให้เวลาเรากดอย่างเงี้ย มันจะงัดตัวเหล็ก reset ไกตัวนี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นดูตัวนี้ด้วยนะครับต้องงัดอย่างนี้เวลาเราวางนะครับมันจะชอบเป็นอย่างนี้มันจะชอบอยู่ในท่าอย่างนี้ นี่นะครับมันจะขี่กันอยู่เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องมายกข้างหลังแล้วกดลงไปอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเอากล่องไกลงกับ lower scar นะครับจับตัว Z plate ไว้แล้วก็จับตัว reset ไกไว้นะครับเพราะว่าตอนที่ลงเนี่ยเขาชอบหลุดนะครับ เวลาลงค่อยๆใส่ลงไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับขยับนิดๆหน่อยๆถ้าขยับลองขยับตรง ไอตัวปลดโบลต์นิดนึงนะครับเท่านี้ก็จะใส่ได้แล้วครับ แล้วก็ลอง semi ลองว่ามัน reset ไกไหมนะครับนี่ reset นะครับ แบบนี้ถือว่าทำงานถูกต้องนะครับกดปลดโบลต์และ set plate ยกขึ้นก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่กล่องไก SCAR ครับ ในส่วนวิธีการประกอบนะครับก็เหมือนกับ M4 เลยนะครับใส่น็อตยึดกล่องไกนะครับใส่ pin ใส่ปรับโหมดใส่ปลดแม็กก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ lower มาดูที่ upper กันต่อนะครับมาดูที่ upper กันต่อนะครับโดยส่วนของ upper เนี่ย เราก็สามารถที่จะถอดพันท้ายออกโดยการดึงออกมาด้านล่างได้เลยนะครับเราสามารถที่จะดันพันท้ายออกมาด้านล่างได้เลย เขาเรียกว่าสไลด์ออกมานะครับอย่างนี้เลยนะครับนี่สไลด์ออกมาอย่างนี้ เอามือป้องๆไว้ด้วยเนาะเพราะตรงนี้เขาจะมีสปริงนะครับผมเลยจะจับอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆดันออกงี้ ก็จะได้พันท้ายออกมาแล้วครับ และมือที่ดันไว้เมื่อกี้นะครับนี่ก็จะมีตัวสปริง recoil เราก็สามารถดึงออกมาได้เลยครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะดึง bolt หรือจะแก้ไขตัว charging handle สลับด้านได้นะครับ เช่นหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบให้ charging handle อยู่ด้านขวานะครับ เราก็ดึงคันลังมา ให้มันอยู่ข้างหลังที่สุดนะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะดึงคันลังออกมาได้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย เดิมๆในกล่องอ่ะมันจะหันลงนะครับ เราสามารถที่จะหันขึ้นก็ได้ เพียงแค่พลิก แล้วก็ได้แล้วนะครับ หรือเราจะสลับด้านนะครับ ก็มาสลับด้านหันลงนี้ หรือจะสลับด้านหันขึ้น แบบนี้ก็ได้นะครับ นับว่าง่ายเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว charging handle นะครับ สามารถที่จะสลับด้านได้อย่างง่ายดายครับ ในส่วนของตัว bolt นะครับ หากเราดึงตัว charging handle ออกแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะสไลด์ตัว bolt ออกมาได้เลยนะครับ พอสไลด์ออกมาแล้วเนี่ย มันจะมีตัวล็อกอยู่นิดนึงนะครับ ให้เราทำการ งัดลงนะครับ งัดลงนิดนึง เพราะเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวล็อกกับ upper ไว้ทำให้มันถอดออกมายากช่วงแรกนะครับ ก็เพียงแค่งัดลงนิดนึงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะถอดมาได้อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้ bolt แล้วครับผม ในส่วนของตัว bolt นะครับ ก็เผื่อเราจะถอด nozzle เปลี่ยนสปริง เปลี่ยน nozzle ใส่ end part นะครับ ก็ง่ายๆครับเขาจะมีน็อตอยู่2ตัวใช้ hex เบอร์ 3 มิลนะครับไขออก2ตัวเลย เมื่อขันออกมาได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะยกตัว bolt ออกจากตัว charging ข้างบนได้แล้วนะครับ หรือ recoil นั่นแหละครับ ตัวของจริงเขาจะเป็นตัวรับ recoil นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะมี roller ไนลอนอยู่ 4 ตัวนะครับ ซึ่งในคู่มือเขาจะบอกเลยนะครับว่าไม่ต้องเปลี่ยนเป็นเหล็ก หรือเปลี่ยนเป็นอลูหรือเปลี่ยนเป็น ball bearing ไม่ต้องนะครับ คู่มือเขาบอกว่าเขาคิดมาดีแล้วว่าเป็นไนลอนเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ ก็ระวังหายด้วยเพราะเขาไม่มีอะไรยึดนะครับ ตอนนี้พอยกออกจาก bolt แล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลูกปืนไนลอนนะครับ ก็ระวังกันด้วย มาที่ bolt กันต่อนะครับ bolt เนี่ย nozzle reset เขาจะไม่เหมือน M4 ก็ทำการดันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยครับ นี่ แล้วก็ระวังด้วยนะครับ ตัวบางทีตัว pin ของ nozzle reset มันจะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีอะไรยึดเลยนะครับ ข้างในจะเป็นสปริง แล้วก็จะเป็น pin เหล็ก 2 ตัว pin stainless steel 2 ตัวนะครับ ในการดันให้เป็น nozzle reset นะครับ ก็ระวังด้วยนะครับตัวนี้ ในส่วนของ nozzle นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย nozzle เขาจะตูดโผล่ออกมา แล้วก็จะมีตัว C clip ล็อกอยู่นะครับ ล็อกอยู่แบบนี้นะครับ ก็ทำการ ตอก C clip ออกนะครับ เราก็จะสามารถที่จะดึง nozzle ออกมาได้เลยนะครับ ในส่วนของ nozzle นะครับ ก็จะเหมือน M4 เกือบทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปของ M4 ได้เลยครับ ในส่วนของการประกอบเจ้าตัว nozzle ของ Scar นะครับกับตัว bolt เนี่ยจะค่อนข้างต่างจาก M4 ตรงที่ว่าเขาเนี่ยจะให้ตัวน็อตหกเหลี่ยมมา ในถุงซิปด้วยนะครับ ก็ทำการขันเข้าที่ท้ายของ ตูด nozzle อย่างนี้นะครับ ก็คือตัวล็อก nozzle นั่นแหละ เพื่อที่ว่าเราใส่นะครับเนื่องด้วยของเขาเนี่ยจะเป็น C clip ในการยึดนะครับ จะไม่เหมือน M4 เขาจึงให้ตัวน็อตมาเพื่อที่ว่าเวลาเราใส่แล้วเนี่ยเราจะได้ที่จะจับง่ายๆนะครับ ก็ ใส่เข้าไปกันเลย เมื่อใส่ให้โผล่มาข้างหลังอย่างนี้ได้แล้วนะครับ เราก็ทำการดึงไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ C-clip เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะยึด nozzle นั่นเองครับ ง่ายๆเลยครับ ในส่วนวิธีของการใส่ nozzle reset นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกับตอนถอดออกมา ก็คือเราต้องพยายามดันไปข้างหน้า ดึง nozzle ออกมาก่อนนิดนึงนะครับ ดึง nozzle ออกมาก่อนระยะหนึ่ง ดันไปข้างหน้า เอาตัว pin สปริงเนี่ยครับ ดันไปด้านหน้า nozzle นะครับ ผมก็จะดึง nozzle มานิดนึง โดยพอประมาณนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำการดันเข้าไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะต้องกดอยู่กับตัวเหล็กของตัว bolt นะครับ แบบนี้นะครับก็ได้แล้วนะครับ พอเราใส่ nozzle reset ได้แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาตัว recoil เนี่ย มาวาง ซึ่งถ้าคว่ำลงเนี่ย ผมกลัวที่จะตัวลูกปืนไนลอนจะหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ผมชอบที่จะคว่ำโบไปหามากกว่านะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวโบ ต่อมานะครับตัวลำกล้องนะครับลำกล้องง่าย ๆเลยนะครับ ให้เราขันตัว Torx ออกทั้งหมด 6 ตัวนะครับ โดย Torx ที่ใช้จะเป็น Torx เบอร์ 25 นะครับ ใช้ไขควงดีๆ เพื่อที่จะไม่ทำให้หัวมันเสียนะครับ ขัน Torx 6 ตัวนะครับ 1 2 3 นะครับ หน้าสุดนะครับ หน้ารางตรงนี้ข้างตัว charging handle นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ 1 2 3 ทั้งหมดจะเป็น 6 ตัวนะครับ พอขันออกมาแล้วตัว Torx เขาจะไม่หลุดออกมาสุดนะครับ เหมือนเขาจะติดอะไรอยู่นิดนึงนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับนี่นะครับ หมุนยังไงก็จะหมุนไม่ออกไม่ใช่ปัญหานะครับ เราก็ทำการดันหรือดึงนะครับตัว barrel นะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ มันจะดึงได้มานิดนึง หลังจากนั้นเราก็ยกออกนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว ท่อและก็ gas block ของตัว SCAR ครับ แน่นอนครับ แล้วก็มีบางคนก็อยากที่จะต้องการเปลี่ยนยาง hop นะครับ ผมเข้าใจดีครับก็ง่าย ๆเลยนะครับ จะมีหกเหลี่ยมอยู่ 2 ตัวนะครับ ให้เราใช้ หกเหลี่ยมเบอร์2 2มิลนะครับในการขันออกครับ เมื่อขันออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะยกแหวนปรับออกมาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาจะมีตัวหกเหลี่ยมยึดอยู่ใต้ Hop Up Chamber อีก 1 ตัวนะครับทำการขันออกได้เลยครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ hex 2.5 นะครับ มีเพียงแค่ตัวเดียวขันออกเลยครับ เมื่อขันได้แล้วนะครับ เราก็จะยกแผ่นตัวที่ยึดกับ hop ออกอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะ ดึง ยกตัวนี้ก็ออกก่อนนะครับ ตัวปรับ hop มาข้างหลังอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะที่จะดึงตัว Hop Up Chamber ได้แล้วนะครับ ในส่วนของ Hop Up Chamber เนี่ยก็ ระวังนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือน M4 ตรงที่ว่าเขาจะเปิดอย่างนี้ก็เวลาเราหงายออกเงี้ย ตัวกด hop ของเขาเนี่ยจะหลุดออกมาได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ตัว กด hop ก็จะหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ใส่คืนไม่ยากนะครับ แล้วก็กดอย่างนี้ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนยาง hop ใส่ hop อะไรก็สามารถดูของ M4 ได้เลยนะครับ วิธีการประกอบกลับก็ง่ายๆนะครับ สไลด์เข้าไปครับ กด hop เข้าไปนิดนึงยกตัวกด hop ออกมาก่อนนะครับสไลด์เข้าไปสุดแล้วค่อยกดตัวกด hop คืนเข้าไปนะครับหลังจากนั้นเอาตัว ยึด hop เนี่ยใส่คืนเข้าไปนะครับเขาก็จะวางอยู่อย่างนี้ นี่ shape อย่างนี้แล้วก็ยึดหกเหลี่ยมตัวด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเมื่อยึดหกเหลี่ยมตัวเมื่อกี้แล้วเราก็สามารถที่จะใส่ตัวแหวนปรับ hop ได้แล้ว trick ของผมนะครับถ้าจะให้ใส่ง่ายให้เราทำการกด hop นิดนึงนะครับกด hop หลังจากนั้นก็ใส่ตัว wheel ปรับ hop ได้เลยนะครับ เมื่อใส่แหวนปรับ hop ได้แล้วนะครับให้เราลองหมุนปรับเล่นดูก่อนนะครับว่าสามารถใช้ได้ไหมตัวกด hop ขยับหรือเปล่านะครับของผมขยับปกตินะครับเมื่อขยับปกตินะครับเราก็สามารถที่จะ ยึดตัวปรับ hop ได้เลยนะครับด้วยแผ่นเนี่ยมันจะมี2ด้านนะครับลองใส่ดีๆ หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะใส่เจ้าตัวท่อคืนกับ upper ได้เลยนะครับซึ่งพอเราทำการประกอบ hop อะไรเรียบร้อยนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ท่อกลับคืน upper ได้เลยนะครับซึ่งวิธีการใส่ก็เขาจะเห็นได้ว่าเขาจะมีร่องตรงนี้นะครับให้ทำการเอาตัวตรงเรือน hop เนี่ยใส่เข้าไปในร่องตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะสไลด์เข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อสไลด์เข้าไปได้แล้วนะครับเราก็ทำการยึดน็อตตัว Torx 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแกะประกอบ SCAR คร่าวๆนะครับก็ทำให้ท่านผู้ชมสามารถทำได้แล้วก็หากใครดูคลิปประกอบ MWS M4 ของผมแล้วก็คิดว่าสามารถทำ SCAR ได้ไม่ต่างกันเลยครับเป็นไงกันบ้างครับกับวิธีการแกะเจ้าตัว Guns Modify SCAR L MK2 ตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับว่าเป็นปืนที่แกะได้ค่อนข้างง่ายเลยผมว่ามันง่ายจนแปลกใจจริงๆนะครับแล้วก็กลไกทำงานไม่ได้ซับซ้อนมากแล้วก็ part หลายๆอย่างใช้กับ MWS ได้นะครับก็นับว่าเป็นข้อดีเลยนะครับผมก็ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดมีคำถามอะไรใดๆที่อยากจะ discuss กันสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับส่วนท่านใดที่สนใจเจ้าตัว SCAR ตัวนี้หรือครับหรือจะหาของแต่งหรือจะหาอย่างอื่นนะครับสามารถเช็คเว็บไซต์ LZ Landing Zone ได้เลยครับ และวันนี้นะครับผมก็คงต้องลากันไปก่อนนะครับ See you guys at the LZ.